So many different flavors, so many shapes and sizes. You come in with me and you go in where I am. No surprises, I put it all on the table for you. Nothing's too taboo. I'm ready, willing, and able for you.
Yeah, yeah. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one. I'm trying to find a shorty to hold me down. They say to get a New York girl, then you gotta have a lot of class. And I heard ain't nothing like a Cali girl, but you better have a lot of cash. And I know ain't nothing like them A-town girls, cause they know how to show you love. And no matter where I go, I gotta let them know that this song here is about you.
ห้าสี่สาม สอง โอเคหนึ่งโอเค
Go!
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็มาเข้ามาสู่การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยประจำประเทศไทยนะครับผมครั้งที่สามสิบเก้านะครับผมหรือสงขลานครินทร์เกมนะครับข้างหลังผมนะครับผมเป็นคณะวงโยธวาทิตนะครับของโรงเรียน hatyai วิทยาลัยนะครับผมพิธีเปิดเป็นที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผม
ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนเหมือนกำลังจะตกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับสำหรับการถ่ายรายการของเราวันนี้แล้วก็สำหรับการแข่งกีฬานะครับ ดูถึงความพร้อมเพรียงและซ้อมกันมาอย่างดีครับ สังเกตดีๆนะครับตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับ ไปดูว่าบรรยากาศรอบสนามเป็นยังไงบ้างครับตามมาดูกันเลยครับ
So indecisive, trying to find a pretty girl that these shoes go nice with. Been around the world and back, got a knack for them girls in black, but I need a chick that's gonna hold me tight like vice grips.
นี่ดรัมเมเยอร์ของมอนะครับผมน่ารักมากนะครับน่าเป็นฝาแฝดนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตามเก็บภาพมาให้ครับผม
นักกีฬาของแต่ละมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็เดินไปหมดแล้วครับ
ในสนามนะคะ
ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ สนามแฉะนิดหน่อย
น้องๆที่เป็นผู้ถือป้ายมหาแต่คนก็
น่าเอื่อนมาก
มอมแมมมอมแมมมอมแมมนะครับผมน้องๆดรัมเมเยอร์ที่ผมบอกตรงนี้
ป้ายผสมสี
ตามมาเลยครับผมตากล้องนี้ครับ ผมซูมได้ไหมซูมได้ไหม ซูมไม่ได้ผมคว้าเข้าไปเองมาผมซูมมือ
To get a down south belle, then you gotta ride a Cadillac. And I know ain't nothing like them London girls, cause them know how to party up. And no matter where I go, I gotta let them know that this song here is about you.
ฝาแฝดผมอยากจะเข้าผมอยากเข้าไปจับภาพใกล้กว่านี้
Key, but the lock stays around it. Baby, let's take it slow, no pulling a fast one. And you look like the type to keep my mind off the last one.
There's a lot of pretty girls in this city.
ความยากในการที่จะเข้าไปเก็บภาพน้องๆเขาใกล้ๆมันยากมากครับผมเนื่องจากว่ามีตากล้องร้อยชีวิตนะครับผมรอที่จะเก็บภาพน้องๆเขาอยู่นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราจะพยายามเก็บภาพน้องๆระยะประชิดไม้ได้นะครับผมให้เป็นสับของขวัญหนุ่มๆทุกคนนะครับสำหรับกีฬาสงขลานครินทร์เกมในครั้งนี้นะครับผม
ใช่หรือเปล่า
ผมปัญญาอ่อน
เฮ้ยบิลลี่น้ำลึก ที่เข้ามาได้ครับ ทุกคนเขามีบัตรผมไม่มีบัตรก็เพราะว่ามีกล้องมั้งหรือเปล่าเดิน
ไม่ใช่ครับที่ผมสามารถเข้ามาได้เพราะว่าผม
เป็น Cherry boy ครับเขาก็เลยเข้ามาได้
ที่น้องเกมทำอะไรครับในงาน
ก็ได้รับเกียรติมากเชิญธงเกียรติยศธงเขาเรียกว่าธงกกวทครับเป็นธงของ
กกท
กีฬามหากีฬามหาลัยแห่งประเทศไทยครับ
ฮะ กวทไม่ใช่กกทฮะ
กกวทครับ ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่จะสามารถเชิญธงได้นี่แบบแบบนี้ผ่านไหม
ไม่ผ่านครับต้องสูงครับอย่างน้อยร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปครับ
ผมผ่านผมเจ็ดสิบหก
<laughs>
มาพันแรงอ่ะ <laughs> ทำไงได้
โอเคเดี๋ยวให้น้องเกมไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้วิธีเปิดเป็นไงบ้างครับคุณหนึ่ง
โดยรวมนะถือว่าเยี่ยมถือว่าดีมากแต่ว่ามาเจออุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือฝนนะอาจจะมีการเลื่อนแข่งขันไปสองวันนะครับเพื่อเท้านักกีฬาไม่แห้งครับเปียกฝนหมดแล้ว นักกีฬา
เรียน
นักกีฬาไม่มีรองเท้าใส่แบบนั้นอ่ะ
กีฬาในครั้งนี้อาจจะทำให้ร้านขายยาหลังๆร้อยแปดร้อยเก้าขายดีนะครับผมอยาก
เพราะเนื่องจาก
สั่งคลังกินนะ อยากแชร์
ไม่ใช่
คุณหนึ่งได้ข่าวว่าคุณก็เป็นนักกีฬาตัวแทนนักกีฬาจากมหาวิทยาลัย hatyai ไม่ใช่เหรอครับผมนักกีฬาเป่ากบ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้นักกีฬาเป่ากบยังไม่นำเข้าสู่กีฬามหาวิทยาลัยนะครับผมเนื่องจากว่ามีมหาวิทยาลัยตัวแทนแค่หนึ่งมหาวิทยาลัยก็คือมอ hatyai นะครับผม
Okay. Yeah.
อันนี้พวกเราจะไปสัมภาษณ์สาวๆที่เป็นนักกีฬาหรือว่าพวกที่ถือป้ายเป็นดรัมเมเยอร์
ใช่ ถือว่าเป็นภารกิจดีกว่าภารกิจของเราวันนี้คือการที่จะเข้าไปคุยกับสาวๆนะครับผู้หญิงที่น่ารักผู้ชายที่ดูดีนะครับผมจากงานกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
เอ่อนักกีฬาผู้นำเชียร์ใช่คนถือป้าย เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์นี่จะเป็น
พวกมาจากพวกมหาวิทยาลัยของอีสานนะครับก็เป็นชีเลเดอร์
เชียร์ลีดเจ้าภาคเหนือ
เชียร์เจ้านั่นคือภาคเหนือใช่
ภาคเหนือ เชียร์ลีดยู
พอแล้ว
เชียร์ลีดที่เชียร์ลีดเชียร์ลีดที่
เชียร์ลีดที่ นั่นจากระยอง ตอนนี้เพลงที่ได้ยินอยู่อาจจะไม่ดังมากนะเป็นเพลง
หนึ่งว่าผมพอจะมีแววไหม
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะกีฬา
ดาวกีฬา
กล่าวกีฬา โอเค
คุณหนึ่งผมผมมีแววไหม
นี่จะเป็น ขี้เด็ดตก <laughs> แล้วกางเกงในเข้าวินนะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังของอัฒจันทร์ฝั่ง ฝั่งไหนนะ ฝั่งซ้ายของประธานนะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมที่ไม่เห็นสิ่งเจ้าสิ่งนี้นะครับผมจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอนเพราะนี่คืออัศจรรย์ มหัศจรรย์
อัศจรรย์
ผ่าน
เขาเขาเรียกอัศจรรย์ไม่ใช่ คือเขา เอ่อความเป็นไทยเต็มตัวนะครับดูจาก
เท้าเปล่า
เพราะเขาไม่ใส่รองเท้านะ คือไทยจริงๆอะครับ นี่คือเขาไม่ใส่รองเท้ากันจริงๆคือเพื่อเขาอนุรักษ์ความเป็นไทยก็เลยไม่ใส่รองเท้าใช่หรือเปล่า
พี่ขอสัมภาษณ์จากรายการ Cherry Boy แป๊บนึงได้ไหม ครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็มีกับน้องๆนะครับผมที่จะเข้ามาทำการแสดงในพิธีเปิดอันทรงเกียรติครั้งนี้นะครับผมจะให้น้องๆนะครับผมลองแนะนำตัวนะครับผมแล้วก็ลองบอกว่าวันนี้น้องๆเขามีการแสดงอะไรบ้างนะครับผมที่จะมาแสดงให้ชมกันนะครับผม
แนะนำตัวก่อน
ชื่อมิวนะคะ มาจากโรงเรียน hatyai วิทยาลัยจะแสดงพิธีเปิดภาคอีสานค่ะ
มาแสดงชุดเดียวกันใช่ไหมครับ
ชุดเดียวกันค่ะ
แล้วก็มาจาก
โรงเรียน hatyai วิทยาลัย
หาดใหญ่ที่ไหนครับยวนะครับคือรู้จักกันดีนะ
ยวของ ครับผมยว Hatyai นี่เองนะฮะผมเป็นยังไงอ่าเอาจะมีคำถามประจำรายการนะครับผมสำหรับรายการ Cherry Boy ครับผม ถ้าเกิดว่าน้องๆจะต้องมีความรักพรหมจรรย์นะครับผมหรือว่าความรักบริสุทธิ์น้องๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับความรักในครั้งนี้
เป็นความรักที่ ก็ที่บริสุทธิ์
รู้สึกยังไงกับความรักแบบนี้ชอบหรือชอบหรือไม่ชอบ
ก็ชอบค่ะ เพราะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์
แล้วไม่กลัวแบบว่าเขารักไม่เป็นมาก่อนเหรอเขาไม่เคยมีความรัก
ไม่ค่ะไม่ไม่ก็ทุกคนมันก็ต้องมีความรักกันอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกก็รักพ่อแม่ก็อย่างนั้นความรัก
ใช่ทุกคนก็มีความรักครั้งแรกอยู่แล้วก็คือว่ารักพ่อแม่ครับผมส่วนความรักครั้งต่อไปก็คือว่าต้องรอให้อายุถึงก่อนอายุที่สมควรนะครั่
ใช
บผมใช่ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณน้องมากๆนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะให้น้องๆนะครับผมแนะนำตัวนะครับผมแล้วก็มาทำอะไรในงานพิธีครั้งนี้นะครับผม
ครับ
ชื่อโบค่ะ
ชื่อใบตองค่ะ
ถ้าหนึ่งใบไม่ใช่สองใบเป็นไบเบิลนะครับใบตองหรือเปล่า
อ่ารุ่นพี่
มาดูพิธีเปิดค่ะ
เป็นไงบ้างครับผมพิธีเปิดวันนี้
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูก็คือเพิ่งมานะครับ
ไม่ได้ดู
หรือว่าอาจจะว่าติดฝนอยู่แล้วก็เพิ่งมา <laughs> หรือเปล่ามีความคิดเห็นยังไงกับกลุ่มพรหมจรรย์แล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับความรัก ที่เป็นความรักพรหมจรรย์นะครับ
ความรักพรหมจรรย์ก็คือความรักบริสุทธิ์อย่างเงี้ยครับ
เข้าใจหรือเปล่า
ก็ดีค่ะ ทุกคน ดีกว่ามีความรักแบบไม่ซิง <laughs> โอเค
ไม่สิ ความรักแบบไม่สินี่มันคือยังไง
ก็ดีค่ะ
นี่คือว่าน้องก็ตอบก็ดีไปแล้วใบเตยก็ตอบก็ดีต่อ
ใบตองใบตอง
ใบตองค่ะ
ใบตองใบเตย นั่นอาสยามนะ
ถ้าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ย มีพี่สองคน มีบิลลี่แล้วก็ซูเปอร์เน่งสองคนเนี่ยให้เลือกที่จะพาน้องหนีได้คนนึงจะเลือกใครครับ เพราะอะไรครับ
เลือกยากจัง
ยากอะไปคนเดียวได้ไหมอะ
ถ้ามาคนเดียวได้พี่จะไม่ถามน้องเลยนะครับผม
น้องไปหาชีวิตรอดได้
น้องสามารถหนีไปคนเดียวได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อันนี้แล้วกันนะพี่เลยนะ
นี่ครับผม ขอเหตุผลได้ไหมครับผมสักข้อ
ชื่อเพราะดี
ชื่อเหมือนสุนัขที่บ้าน
แล้วคนนี้ค่ะ
เพราะอะไรครับผม
น่าจะปกป้องได้
ไม่มีอะไรที่จะปกป้องน้องเขาได้เลยนะครับ
วันนี้ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกวันนี้ผมก็นอนหลับฝันดีครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องสองคนมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก เล่นกับ
ลูกค้ากิติมศักดิ์จากร้านชน-บุรีนะครับผมน้องเบฟมาดูอะไรในงานนี้ครับผม
ไม่รู้อ่ะพี่ไอกีบอกมาก็มา
อ่า
ชวน
ไอ้ที่ไม่รู้
เอาเอาคืออันนี้คือจะมาดูพิธีเปิด
พิธีเปิดดูแล้วครับดูใน tv เมื่อกี้
แล้วดูดูอะไรครับผม
มาดู
ดูพลุ
ที่เขาจุดไปแล้วไม่คงไม่ใช่
ดูอ่ะพี่ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันดูความวุ่นวาย
ผมว้าววันนี้คิดว่าไงบ้างสำหรับสาวๆในงานพิธีเปิดในครั้งนี้ครับผมเอือดเอือด
เอือดเอือดครับ
มอมแมมนะมอมแมม
ภาษาใต้เอือดครับเอือด
เอาเดี๋ยวเรามีคำถามดีกว่าคิดยังไงสำหรับความรักที่บริสุทธิ์
ไม่มีจริงไม่มีจริงแน่นอนไม่มีจริง
น้องใบเตยครับผม
ไปต่อ
จะตอบไม่ตอบ ถ้าผมพูดถูกมันจะตลกไหมครับ
เลย
โอเคหายากมากไม่พูดดีกว่าพี่
ไม่พูดนะฮะ
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลยเรื่องนี้
ไม่มีใครถามน้องผู้หญิงบ้างเหรอ
ค่ะมาเรียมค่ะ
มาเรียมครับมาทำอะไร
มาเรียมมาเรียมบีไฟ
ใช่
ไม่ใช่
มาเรียม มาเรียมก็คือกับขวัญหรือว่า
มาเรียโพซาว่า
ขวัญเรียมเอ้ยไม่ใช่
มาเรียครับผมมาเรีย
สำคัญดีค่ะ อยากอยากได้
แสดงว่าถ้าเกิดผู้ชายคนหนึ่งจะเข้ามาจีบน้องจะต้อง virgin อยู่
เป็นหนุ่มพรหมจรรย์หรือเปล่า
ก็เป็นก็ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าผู้ชายที่ไม่เป็นนี่คือคือคือควายครับผม
อ๋อประสบการณ์โชค
เหมือนที่เขาบอกว่า
ผู้ชาย virgin นี่คือควายครับผม
โชน
แต่ผู้หญิง virgin ก็คือนางฟ้า
ใช่ครับผมคิดยังไงบ้าง
ดีเป็นนางฟ้าค่ะก็เลย
โอ้โห
โอ้โห ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็อยู่กับน้องๆผู้ที่ถือป้ายประจำมหาวิทยาลัยนะครับผมอยู่สอง คนนะเอาเป็นว่าอยากให้น้องเขาแนะนำตัวนะครับผมแล้วก็น้องบอกว่าวันนี้ได้ถือป้ายของมหาวิทยาลัยใดนะครับผม
ชื่อนกนะคะถือป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
เชียงรายนะครับ
สอนค่ะถือป้ายของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องจะมีความรักสักครั้งหนึ่งแล้วเป็นความรักที่พรหมจรรย์หรือความรักบริสุทธิ์นะครับน้องมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับความรักในครั้งนี้ครับผม
ความรัก
ความรัก
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้นี่จะไม่ค่อยเหลือพรหมจรรย์กันแล้ว
สมัยนี้แบบคนรักของความรักของหนุ่มสาวคือแบบว่าส่วนมากก็จะมีทั้งความรักแล้วก็เรื่องเซ็กใช่ไหมคะไม่ค่อยแบบว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ค่ะมีน้อย
สาระ เออแอนตี้หรือเปล่า
รู้สึกไง ถ้าเกิดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจีบคิดว่าจะต้องเป็นหนุ่มพรหมจรรย์หรือว่าเป็นผู้ชายแบดบอยดีกว่ากัน
พรหมจรรย์ดีกว่า เพราะว่าถ้าแบดบอยมันก็ต้องแบบว่ามีเจ้าชู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อื
แล้วไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้
ม
อันนี้ก็พรหมจรรย์เหมือนกันค่ะเพราะว่าผู้ชายแบดบอยก็คือแบบว่าเขาต้องเป็นคนที่เจ้าชู้ใช่ไหมคะไม่รักเดียวใจเดียวแล้วเราแบบต้องการเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาอะค่ะ
ถือว่าซุปเปอร์อย่างเงี้ยเข้าข่ายครับผมสำหรับผู้ชายชมพรหมจรรย์ทำอะไรครับผมในรายการคุณ
อายุอายุอายุ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่โมเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับสถานที่แห่งนี้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาสองคนเนี้ย
อยู่ในรายการ
เลือกได้คนหนึ่งจะพาน้องหนีไปเพื่อการอยู่รอดของน้องจะเลือกคนไหนครับเพราะอะไรด้วย
เลือกพี่คนนี้ค่ะ
เพราะว่าพี่เป็นหนุ่มพรหมจรรย์ใช่ไหมครับผมครับ
เลือกพี่คนนี้นะคะดูจากรูปร่างแล้วแล้วก็การพูดการจาน่าจะพาเรารอด
ผมไม่สามารถพาสาวคนไหนอยู่รอดได้เลยนะ
เอาเป็นว่าอยากขอบคุณน้องสองคนมากครับผมขอบคุณมากครับก็สามารถ search ดูได้นะครับ
เขาไม่ค่อยเลือกเรานะผมไม่ค่อยสันทัดไม่สามารถพาผู้หญิงคนไหนอยู่รอดได้ถ้าเกิดแผ่นดินไหวจริงๆวันนี้ก็ยังไม่ยอมหรอกต้องมีอีกเดี๋ยวก็สัมภาษณ์เรื่อยๆเนาะ คนเยอะมากคือ รู้สึกว่าข้างในก็จะมีการแสดงโขนถ้า ภาคใต้นี้คือหาดูยากหาดูได้ยากมาก คนก็เลยดูกันเยอะหรือเปล่า พี่เบียร์โทรมาแล้ว เราก็อยู่กับน้องๆสองคนนะครับชื่ออะไรกันบ้างครับแนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อเมย์ค่ะวจกค่ะ
มาทำวันนี้มาทำอะไรครับผม
มาดูเพื่อน
อ๋อมาดูเพื่อนเพื่อน
เพื่อนกันดีชื่อทามเรียนที่มอเหมือนกันฮะ
อันนี้คือเครื่องช่วยฟังใช่ไหมครับ
เขาเรียกหูฟัง
ฟังเพลง
หูฟังโอเค
ใช้จมูกฟังไม่ได้เป็นหูฟัง
ถ้าเกิดว่าน้องน้องเมย์ใช่ไหมครับผมจะมีความรักสักครั้งหนึ่งแล้วความรักครั้งนี้เป็นความรักที่แบบว่าเอ่อพรหมจรรย์ virgin บริสุทธิ์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับความรักครั้งนี้ครั้งนี้
คือ
น่าจะเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ที่
มันน่าจะมีบ้างนะพี่ว่านะอาจจะมีบ้างนะทุก
สังคมมันเปลี่ยนไป จะเจอเหรอ
พี่ว่าน้องคนนี้ก็น่าเข้าข่ายในกลุ่มส่วนน้อย สาวหรือหนุ่มคนไหน virgin นิ้วก้อยซ้ายจะยาวกว่านิ้วก้อยขวา
ในสายวะ
สั้นกว่า
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ถือว่าน้องอยู่ในกลุ่มส่วนมากแล้วครับผม
คือถ้าเกิดสถานที่แห่งนี้แผ่นดินไหวเลือกพี่คนหนึ่งได้จะพาน้องอยู่รอดน้องสองคนเนี่ยจะเลือกพี่คนไหนพาไปเพราะอะไรครับ
บอก
คนนี้ตัวใหญ่กว่า
เลือกพี่ไงพี่ตัวเล็กไงจะได้ไม่ทับกัน
มาแล้ว
ผู้หญิงคนแรกหรือว่าที่หลงเข้ามาครับผม ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องคนนี้นะผมเดี๋ยวผมจะให้น้องลองแนะนำตัวแล้วก็ลองบอกว่าวันนี้น้องเข้ามาทำหน้าที่อะไรนะ
ขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณครับ ไป
ชื่อเข็มนะคะจากคณะพยาบาล มาช่วยพี่เขาฝ่ายพยาบาลนะคะ
อยากทราบว่ามีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับ
ก็รู้สึกว่าหายากขึ้นทุกทีอะค่ะ
คิดว่ายังมีอยู่ไหมครับผม
คิดว่าไม่ค่อยมีค่ะ
แล้วที่ยืนสองคนนี้คือไม่คิดว่าจะใช่
ไม่ใช่ค่ะ คิดว่าไม่มีแล้ว
ช่วยคิดแล้วกันนะว่าผมยังเป็นส่วนน้อยที่ยังมีเหลืออยู่บนโลกนี้แล้วกันนะครับ
คือถ้าเกิดสถานที่แห่งนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมาแล้วก็ มีพี่สองคนเนี่ย มีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะพาน้องรอดชีวิตได้จะเลือกพี่คนไหนพาให้พาไปแล้วก็เพราะเหตุใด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 ครับเพราะเหตุใดเพราะเหตุใดครับ
เลือกพี่คนนี้ค่ะดูแบบว่าตัวโต ถึงแบบว่าน่าจะพารอดไปได้ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
แล้วไม่กลัวพี่เขาพาไปทำอะไรไม่ดี
อ๋อไม่ค่ะ มีความสามารถในการ
ป้องกันตัวเองสูง นะครับผม
ครับ
แล้วก็อยู่กับน้องสาวสวยคนหนึงนะครับผมลองแนะนำตัวครับผมแล้วก็ลองบอกว่าวันนี้น้องเข้ามาดูพิธีเปิดมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ชื่อน้ำตาลค่ะเรียนมอสุราษฎร์ค่ะ มาดูพิธีเปิดค่ะเพิ่งมาเมื่อกี้แล้วก็มันใกล้จะเสร็จแล้วอะค่ะ
มาเชียร์มาเชียร์เพื่อนไหมครับ
มาดูเพื่อนค่ะ เพื่อนเปิด
อ๋อเพื่อนเก่งกีฬา
เพื่อนหรือว่าแฟนครับ เพื่อนโอเค
มีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับ
ไม่มีแล้วค่ะไม่ผู้ชายไม่มีพรหมจรรย์อายุรุ่นแบบนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะพรหมจรรย์
อยู่ไหม แสดงว่า
หนูเชื่อแบบนี้ค่ะ
ยังมีบ้างที่ยังพรหมจรรย์ระหว่างอนุบาลหนึ่งถึงป หกใช่ไหมครับผม
ปหกนี่ไม่แน่นะ
สมมติว่าสนามกีฬาอย่างนี้ครับผมเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา สนามกำลังถล่มแล้วน้องน้ำตาลสามารถที่จะเลือกพี่คนหนึ่งระหว่างพี่พี่บิลลี่หรือพี่เหน่งนะครับผมในการที่จะช่วยให้น้องรอดชีวิตนะครับผมอยากถามว่าน้องจะเลือกพี่คนไหนครับด้วยเหตุผลอะไรครับ
เรียกพี่เขาค่ะ พี่เขาเพียวดีน่าจะพาวิ่งไหว
อ๋อ
เพียว
ผมจะพาน้องเขาขี่หลังแล้วก็วิ่งอะนะ วิ่งลงสนามฟุตบอลเนี่ย ไม่ใช่
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม
มา
I've been around the world to places you would not believe. And seeing all those pretty girls, I'm wishing you were there with me. It's simple when you smile, girl, tells me all I need to know.
แล้วก็มาอยู่กับน้องๆสาวสวยที่เป็นดรัมเมเยอร์ประจำงานนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะถามนะครับผมว่าน้องเขาชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็ทำหน้าที่อะไรในงานแห่งนี้นะครับผม
ชื่อแก้วนภพลมีแต้มนะคะ เป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ การธัญรัตน์มีแต้มค่ะ เป็นดรัมเมเยอร์เหมือนกันค่ะ
ทำไมหน้าเหมือนกันอะ
เป็นฝาแฝดค่ะ
อ๋อฝาแฝด
เป็นฝาแฝดแล้ว
พูดพร้อมกันด้วย
ตอนนี้อยู่คณะอะไรบ้างครับ
เรียนอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ เป็นฟู้ดไซค่ะ
เภสัชศาสตร์ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการทำหน้าที่วันนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ว่าได้รับเลือกเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เป็นดรัมเมเยอร์นะคะ
เดี๋ยวเรามาไร้สาระดีกว่า
มีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับผม
อาจารย์นะคะ
พูดพร้อมกันตลอดเลย
เขาซ้อมมาแบบเขาพูดพร้อมกันตลอดเลย
เป็นฝาแฝดไง
ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ชายทั่วไปนะคะ ก็เหมือนกับผู้ชายปกติทั่วไป
ใช
อ๋อรู้สึกเฉยๆ
่
ค่ะเฉยๆค่ะ
เฉยๆแต่ว่าแต่ว่าถ้าเราได้หนุ่มพรหมจรรย์ก็ดีค่ะ
มีบางคนพูดว่าผู้หญิงที่ได้คบกับหนุ่มพรหมจรรย์นี้ คุณพรหมจรรย์หมายถึงควายนะครับผมส่วนผู้หญิงพรหมจรรย์นี่หมายถึงนางฟ้านะครับผมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าคือการที่เราจะคบกับใครนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นยังไงเขาจะเป็นควายหรือเขาจะเป็นอะไรถ้าเกิดว่าเราเข้ากันได้เรารักกันก็ทุกอย่างก็โอเคค่ะ
ถือว่าคำตอบสวยงามเหมาะกับสำหรับหน้าตาครับผมสมมติว่าสนามกีฬาแห่งนี้ครับผมเพิ่งสร้างใช่ไหมครับผมเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาสัก
ค่ะ
เก้าจุดแปด ลิตรแล้วกันสั่นมากเลย แล้วน้องสองคนอยู่อยู่แค่คนเดียวเขามีพี่อยู่สองคนให้ใครช่วยชีวิตระหว่างพี่กับ พี่เหน่ง พี่อาจจะ ดูหน้าตาไม่ค่อยฉลาดนะแต่พี่ก็สามารถ คุ้มครองได้
อ่าค่ะแล้วแล้วพี่
อ่า พี่อยู่ด้วยเราอบอุ่นนะพาน้องอยู่รอดได้อยู่แล้วนะ อบอุ่นไม่อบอุ่นไม่รู้
เลิกพี่พี่ดูแบบปกป้องได้ดูแข็งแรงบึกบึน
ดูจริงใจไหมครับ
จริงใจ
ไว้ใจได้ไหมฮะ
ไอ้มั้งเกินไปแล้วนะ
อย่าหยุด
เห็นขี้เล่นแบบนี้อาจจะไว้ใจได้
อาจจะจริงใจก็ได้ค่ะ
ใจใช่
พี่ผิด
ก็เลือกพี่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่สูงใหญ่นะคะถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาหนูก็อยู่หน้าพี่ก็บังให้อย่างนี้อ่า คือปกป้องได้คือถ้าเกิดมีอะไรล้มลงมาก็พี่รับก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ขอบคุณสวรรค์นะครับผมที่ทำให้ผมได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับยังไงขอบคุณน้องสองคนมากครับ
เล็ก
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมเราได้มาอยู่กับมาสคอตประจำงานนะครับผมก็คือนก
เงือก
นกเงือกนะครับผม
นกข้าวย
ชื่อน้องหรือว่าชื่อนก
นก
อ๋อ
นกข้าวยำ ทำไมถึงได้ชื่อว่าข้าวยำอะครับ
มันเป็นของภาคใต้ค่ะ
แล้วสีประจำที่มีอยู่นี่หมายถึงมีสื่อความหมายว่าไงบ้างครับ
เอ้ยนั่นไง
หลากหลากสีอย่างเนี้ย หลายสถาบันความสุข
อ๋อ
อ๋อ
ได้ข่าวว่านกเงือกนี้คือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับผมนี่คือถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวลองช่วยอธิบายครับว่านกเงือกซื่อสัตย์ยังไงครับผมพูดไม่ได้
รักเดียวใจเดียว
เอาเดียวแต่เดียวนะครับผมว่านกเงือกนี้ถ้าเกิดว่าตัวผู้หรือตัวเมียตายตัวหนึ่งจะไม่มีทางหาคู่ใหม่ครับผมจะยอมที่แบบว่าเรียกว่าไงแบบตรอมใจตายไปตามนะครับต้องเอาเยี่ยงอย่างนกเงือกนะครับผม
ครับผมถ้าตัวผู้หรือตัวเมียตายผมก็จะไม่มีทางไม่หาไม่ไม่หาตัวใหม่ <laughs> ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
ชื่อยุ้ยคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ อา วจกค่ะ
ทั้งสองคนมีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับ มีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับผม
หนุ่มพรหมจรรย์ก็คือซิงซิงใช่ไหม ใช่ ก็อะไรดีวะ ไม่รู้อ่ะ เราไม่ดู
คือน้องกำลังอึ้งอยู่คำถามว่าทำไมต้องถามว่าเกี่ยวกับเรื่องหนุ่มพรหมจรรย์ใช่ไหมครับเพราะพวกเรามาจากรายการ Cherry Boy ครับผม
หายากแล้วค่ะ
หายากแล้วยิ่งคิดว่ามีอยู่ไหมครับ
ก็มีนะแต่น้อย
คิดว่าแถวนี้ยังมีอยู่ไหม
แถวนี้เหรอ ไม่มีแถวไม่มี
เห็นน้องมองเขามองเรากันแถวนั้น
นกเงือกบอกว่าแถวนี้ตายหมดแล้วนะครับผม
ก็หายากเหมือนกัน
หายากกว่านกเงือกนี่ใช่ไหม
ก็ถือว่าตอนนี้นกเงือกกำลังใกล้จะสูญพันธุ์เช่นเดียวกับหนุ่มพรหมจรรย์ที่กำลังจะหมดไป
เท่าๆกันเลย
อ๋อ
ก็ควรที่จะอนุรักษ์เอาไว้อะ
แล้วผู้หญิงก็จะสวย
ถ้าเกิดเหตุแผ่นดินไหวณสนามแห่งนี้หนึ่งคนเท่านั้นที่สามารถพาน้องอยู่รอดได้
คุณสมบัติของแต่ละคน
พี่สามารถพาน้องไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็พี่รับรองว่าพี่อบอุ่นแน่นอน
ถึงพี่จะไม่หล่อแต่พี่ก็ไว้ใจได้ครับ
เลือกคนนี้ อยู่ข้างหนูหนูเลือกเลือกคนนี้
อ๋อ
แล้วทำไมน้องไม่ได้อยู่ทางพี่ทำไมน้องถึงได้เลือกพี่ครับ
ดูสรีระภายนอกแล้วก็โอเค
โชคดีชิบเป่งเลยเกิดมาหล่อ
น้องเขาบอกว่าคำถามปัญญาอ่อนมาก
โอเคโอเคขอบคุณสำหรับน้องๆสองคนมากครับผมคุณนกเงือกนะครับ
ใน แล้วก็นกนี้รู้สึกว่าจะพากลับสงขลาใช่หรือเปล่าไอ้ตรงที่นั่งอยู่ตรงที่ไหน
ไม่ใช่นางเงือกครับ
ขอบคุณครับ
น้องครับในงานที่บอยได้ไหมครับผมน้องๆสัมภาษณ์ยังเมื่อกี้
ยังยัง
น้องก็มีแบบน้องๆสาวสองสองคนนะครับผมชื่ออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรในงานพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับผม
ชื่อน้องตังค่ะ ลูกเกดค่ะ
ผมไม่ทราบว่าอยู่คณะอะไรกันบ้างครับ
เภสัชศาสตร์ค่ะ แพทยศาสตร์ค่ะ วันนี้มาเป็นผู้นำเชียร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ผู้นำเชียร์ของมอ
ครับผม รู้สึกยังไงบ้างกับหนุ่มพรหมจรรย์
รู้สึกยังไง
คือเปิดในพจนานุกรมนี้ไม่เคยมีใช่ไหมครับคำว่าหนุ่มพรหมจรรย์หายากมากขนาดนั้นเหรอครับ
น่าจะยากนะคะ แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะคะ ปลอดภัยดี
ต้นตั๊กคิดว่าสูญพันธุ์หรือยังครับ
ยังก็ต้องยังมีสิ
แถวนี้ครับมีไหม
แถวนี้คิดว่ามีอยู่ไหม
มีนะ
อ๋อ
มี มีแหละ มี
ถ้าสนามแห่งนี้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมามีพี่สองคนเนี่ยคนหนึ่งเท่านั้นที่จะพาน้องอยู่รอดได้เลือกพี่คนไหนครับเพราะอะไรถ้าไปกับพี่นะครับพี่ไว้ใจได้พี่ปลอดภัยแล้วก็พี่อบอุ่นด้วย
ถ้าแบบพี่พี่จะดูแลดีที่สุดนะครับ
อีกอย่างนึงนะครับคือน้องดูเป็นห่วง
เป็นห่วง
อืม น้องเขาคิดนำ
เรื่องไหน
หรือว่าน้องจะ เอส เอ็ม เอส ไปที่เบอร์
ดูแลดีที่สุดละกัน ผู้ชายอบอุ่นละกันค่ะ
ขอบคุณมากครับผมแล้วก็น้องตั๊กกับน้องลูกเกดนะครับผมขอบคุณมากครับ เรามาพบกับน้องสาวสวยทั้งสองคน
ชื่อสายไหมค่ะ เป็นผู้นำเชียร์ค่ะ ชื่อแคร์ค่ะ เป็นผู้นำเชียร์
คิดยังไงบ้างกับผู้ชายที่ยังพรหมจรรย์อยู่ครับ
เป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือแบบ เขาผู้ชายเหลือน้อยแล้วเขารักเดียวใจเดียวแบบ
น้องคิดว่าสัตว์สงวนกับผู้ชาย virgin อะไรหายากกันครับ
แต่ virgin
ผู้ชาย virgin สมมุติว่าสนามกีฬาสนามล่างแห่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ใช่ไหมครับผมเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา แปดจุดเก้า ริกเตอร์ น้องสองคนอยู่แค่คนเดียวนะมีพี่พี่แล้วก็พี่เหน่งอยู่น้องคิดว่าน้องขอความช่วยเหลือจากใครแล้วก็เพราะอะไร
พี่เป็นผู้ชายอบอุ่นนะสามารถพาแล้วก็ดูแลน้องได้อย่างดีนะ
พี่เป็นคนไม่หล่อนะครับแต่ว่าขอดูแลครับผม
เอาพี่ดีกว่า เขาผู้ชายอบอุ่น
อ่า
น้องที่อบอุ่นร่างกายอบอุ่นนะฮะ
ไปว่าน้องเขาอบ
มาช่วงนี้ฝนตกอยู่บ้านกินเยอะโอเคนะครับผมขอบคุณน้องๆมากนะครับผมขอบคุณมากผมมากครับ ที่กับน้องสาวทั้งสองคนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าน้องเขาชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็ทำหน้าที่อะไรในงานเชิญครับ
ชื่อบีค่ะพยาบาลค่ะ
ชื่อตาลค่ะอุตสาหกรรมเกษตร
ผู้นำเชียร์
เดี๋ยวเราอยากจะให้น้องตาและน้องเบียร์ผมลองสาธิต
การนำเชียร์
การเป็นผู้นำเชียร์นิดนึงนะครับผมว่าเป็นยังไง
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
รีพร้อม รีพร้อม
จะถามว่าทั้งสองคนนะมีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับผม
ไม่มีในโลกค่ะ หาไม่ได้
แล้วคิดว่าแถวนี้ยังมีอยู่ไหม
ไม่มี
ถือว่าหนุ่มพรหมจรรย์ตายหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหสนามล่างแห่งนี้นะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่แต่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาน้องๆอยู่แค่คนเดียวแต่มีพี่กับพี่เหน่งอยู่ถ้าเกิดว่าน้องจะต้องเลือกใครคนหนึ่งที่จะเอาชีวิตรอดน้องจะเลือกใคร
เราพี่จะช่วยอะไร
ก็เดี๋ยว
นี่พี่เราจะ present ไง
พี่พาน้องอยู่รอดได้ครับเป็นผู้ชายอบอุ่นครับ
ถึงพี่จะไม่หล่อแต่พี่ขอดูแลนะครับผม
มันก็ตายเนี่ยเราจะดูแลยังไง
fail fail
ขอยอมตายค่ะ
น้องกำลังจะทำให้รายการพี่ fail แล้วครับผมแล้วใกล้จะปิดตัวลงแล้วครับถ้าน้องตอบนี้ผมพี่จะปิดปิดกองเลย
บังคับเลือกแล้วกันโอเค
บังคับเลือกเลือกพี่คนนี้ค่ะ
เหตุผลอะไรครับ
หนูขี่คอพี่เขาได้
ขี่คอได้ครับ
ก็พอขี่คอพี่เขาเตี้ยแล้วหนูโดดขึ้นได้
Okay. Yeah.
น่าดีใจไหมเนี่ย
หนูจะได้แบบตายหลังพี่เขา
อ๋อ พี่ยอมตายแทนได้เลยครับ
ขี่คอเพื่อนเป็นผู้หญิง
อ๋อ
ถือว่ายอมขี่คอซุปเปอร์หนึ่งสองคนนะครับผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเกิดมาเตี้ยดีอย่างนี้
สูงน้อย
โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเอาอย่าลืมติดตามนะครับผม
เราเจอเหยื่ออีกสองคนแล้วครับ สัมภาษณ์หน่อย
พี่ก็ว่าอยู่เมื่อกี้น้องสองคนนี้เห็นแล้วอวบมาแต่ไกลเลย ตัวใหญ่สุดเลย
ปากเสียจริงๆเลย
แนะนำตัวครับบอกว่าน้องทำหน้าที่อะไรในพิธีเปิดในครั้งนี้
ชื่อขิงค่ะ ชื่อมิ้งค่ะ ถือป้ายสถาบันของราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
ยิ่งใหญ่
เป๊ะมาก
ยิ่งใหญ่
การถือป้ายนี่เป็นชื่อเสียงของเราเลยหรือเปล่า
เออ มันก็เป็นเกียรติในชีวิตมากกว่า
เคยเปล่าเคยเปล่าเคยเปล่าไม่เคย
มีความคิดเห็นยังไงกับหนุ่มพรหมจรรย์ครับผม
รู้สึกดีมากค่ะ
เออมันน่าจะหายากนะ ก็รู้สึกดีถ้าเกิดเจอกับหนุ่มพรหมจรรย์
นี่แสดงว่าถ้าเกิดให้เลือกได้จะเลือกหนุ่มพรหมจรรย์ใช่ไหมครับ
ก็ถ้ามันเป็นคนแรกของกันและกันก็ดี
โอ้โหลึกซึ้งนะเนี่ย
ถ้าได้เจอหนุ่มพรหมจรรย์ก็ดีค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยผ่านอะไรมา
ถือว่าต้องขิงประกาศตัวแล้วทีนี้ผมต้องขิง
ไม่เคยผ่าน
ขิง
ถ้าเกิดสนามแห่งนี้แผ่นดินไหวขึ้นมา มีพี่สองคนเนี่ยเลือกหนึ่งคนเท่านั้นที่พาน้องอยู่รอดได้ จะเลือกพี่คนไหนเนี่ยสองคนนี้ครับคือผมรู้ทางหนีที่ไล่แล้วก็ผมเป็นผู้ชายผมสามารถดูแลน้องเขาได้แน่นอนครับ
พี่มีคำบรรยายว่ะสมบูรณ์แบบจริง
ช่วยตัวเองก่อนไม่ดีกว่า
ๆช่วยตัวเอง
ไม่ใช่หมายถึงก็แบบว่าว่าอย่าไปพึ่งคนอื่นเนาะก่อนแล้วเราก็ต้อง save ตัวเองก่อนแล้ว
ก็ใช่ไงแต่ว่ามี
น้องอย่าทำให้รายการพี่ fail สิครับ
เลือกพี่เหน่งดีกว่า
เลือกพี่หนึ่ง
เพราะอะไรครับ
ทำไมไม่มีใครเลือกผู้ชาย perfect อะ
ไม่มีคำบรรยาย
ไม่มีไม่มีเลย
ถือว่าผมขี้เกียจเกินไม่ยอมบรรยายครับผมผมมา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to find a shorty to hold me down. Tell, tell, tell me, is it you, girl? Is it you, girl? Is it you, girl? Is it you, girl?
ก็อย่าแบง
โอ้เปิดโชว์พิธีเปิดกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่สามสิบเก้าก็ได้สิ้นสุดลงอย่างสวยงามนะครับผมซึ่งวันนี้ถึงแม้อุปสรรคจะมีอะไรบ้างครับคุณเอง
ตรงครับผม แล้วก็กว่าจะสัมภาษณ์สาวๆได้แต่ละคนลำบากเลยทีเดียวสำหรับเทปนี้
วันนี้สาวๆมอมแมมทุกคนเลยนะครับผมเปียกฝนกันหมดแต่ว่าเราก็ยังไม่ละความพยายามที่เก็บภาพสาวๆแล้วก็คำสัมภาษณ์สาวๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคุณเองนะ
ขอปิดรายการแล้วกันแล้ว
ครับ
ครับ
ขอบคุณป้าก็ได้ครับ
พิธีจบไปแล้วนะครับ อย่าลืมขอบคุณผู้มีอุปการะคุณในครั้งนี้นะครับ นี่ครับ
บอกป้าป้าป้าคุณ
ป้าครับขอบคุณมากครับ
เหนื่อยไหมครับเดี๋ยวเพื่อนผมช่วยเก็บมา ทำไมไม่ใช้นั่นนะที่สางสางเก็บมาครับ
อ๋อ
ปวดท้องเข้าห้องน้ำจังไปก่อน
There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this city. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. I'm trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to find a shorty to hold me down. Tell, tell, tell me, is it you, girl? Is it you, girl? Is it you, girl? Is it you, girl? They say to get to M I A, girl, then you gotta have a lot of swag.